เจอกัน
มาอีกมือคืนไม่ได้ฝากเสียคันออกไป
แม่ตุ๊กแม่ตุ๊ก ของสามอีกวันหนึ่งไม่ใช่เหรอของสามของสาม
โอ้ยไม่ได้มาแล้ว
ไม่ได้มาแล้วเดี๋ยวไป
ก็จะไป
แล้วอ่ะ
อ๋อ
ไปบ้าง
25ไม่ได้ไป
ไม่มีใครไปเลย
วันนี้ มีแม่จิน
อ่ะของสาม
แม่นางแม่ตุ๊ก อันนั้นแม่อะไรนะ ลืมละลืมละ
แม่จินเอาไปขัด
แม่พร
แม่พรแม่พร อันนี้ก็แม่จินนี่แม่จินนี่ นะครับ
ขนาดเมื่อนี้ยังคิดว่าสิบ่ได้
ไป1,000เอา
บ่ได้มาเรื่อยเพิ่นน่ะร้อยเรื่อย
มีคนพามากับมาแม่ เฮ็ดจังได
เพิ่นมาน้ำไผอ่ะแม่จินนี่มาน้ำผู้ใด
มากับน้องขับรถ
นั่นบอก
ขับรถกัน
อ๋อ ปล่อยให้พ่อไก่ติเดียวติเดียวอยู่คนเดียวอ่ะ
ใครว่างเอาไปทำให้ลูกหน่อย
อะไรอ่ะ
มันดำ
พูดเล่นพูดเล่น
อย่าหยอกอย่าหยอกเนาะ
ไปเอาไปให้จริงก็เอาดีนะ
ไปโทรศัพท์ดังละเออคนขับรถนี่เนี่ย
มันบอก
เดี๋ยวแม่แป๊บนึง แม่ไปเลยไปเลยรอกับ
แม่โชคดีนะครับแม่
แม่
บ๊ายบายครับ เจอกันปิดวงครับ
กอดลูกยังกอดลูกยังล่ำลายัง
มา
ไปเฉยเลย
มากอดก่อนมา เอามา มากอดก่อนก็ได้
ก่อนเราก็ต้องก่อน
ล่ำลาหน่อยดูจะไม่ใส่เสื้อ
ระวังระวังระวังชน
เอาเหรอ
ว่าเขาอีกแล้วนั่น
เขาไปเหยียบของเขา
เอาลงให้เขาเป็นนมแล้วไม่เป็นไร
โอเคครับแม่เดี๋ยวเราจะกอดกับมือปิด
โอ้ถือว่าอบอุ่นเหมือนกันวันนี้ก็แม่ๆก็มากันหลายคนน่าดู นะครับ
เดี๋ยวผู้สาวก็เครียด
โอ้ยผู้สาวยังไม่ทันมีหรอก
ผู้สาวไหนใครจะมากราบ
ตอนนี้ให้
ผู้ใดมาเตะปักนางเอก
ให้ก่อน
นางเอกขึ้นมา
แม่จอบเบิ้ง
แม่พรแม่พร
จอบเบิ้งเนี่ยผู้ใดผู้ใด
แม่พร
จอบเบิ้ง
อันนี้ซื้อยางก็ลูก แน่ๆนะผู้ใด
นี่บอกอ๋อนี่
แน่อ๋อ ปลาอยู่ผู้ใดเป็นแน่นี่
เออ
สู้ลูกเดี๋ยวก็คือไอ้มานะ
เพิ่นเตะปักเพิ่นเมื่อสักครู่เมื่อสักครู่ นี่เพิ่นยางมาเสียบปักไม้เมื่อสักครู่ เพิ่นยางมาโห
มันบ่ปากมันเสียบบ่ดีแน่ล่ะ
บ่มาเตะ
บ้านลินฟ้าจังหวัดหยัง
นางเอกสุขายใหญ่คนนี้ยางมาเสียบปัก
โคราช
เดี๋ยวมันให้อีกแล้วจมไปงานรอ
อยู่ใกล้บ้านแม่เลย อยู่บ้านเดียวกันนะแม่เลย
บ้านอะไรอ่ะ
อยู่ละเอียดเลยบอกแม่อยู่โคราช
ใกล้กันทางผ่านทางผ่าน
บ้านเดียวกัน
ร้อยเอ็ดกับโคราช
บ้าน เดียวกัน ลูกชายรอเด้
จักโมงอ่ะ เต้ยลาจบเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องโอ้ตีหนึ่ง
เก่งได้ขับรถมาเองกินพักอยู่ไสลูก
ตีหนึ่ง2220
บ่ไก่ดิเนาะ
ไกลค่ะบางปะกงนู่นแหละบางบ่อ
ประมาณกิโลมาเนี่ยนะ
มา ก็รู้จักโลตะวันชั่วโมงเพิ่ม
ไม่บอกอ๋อหรือว่าไกลอยู่เนาะ
ก็บางบ่อ
บางบ่อก็มีบางบ่อก็หมด
เมื่อวานก็ไปเด้พวกแดง
นั่นบอกอ๋อ ไปคนเดียวนะ
ไอ้นี่ไปไหมอ่ะ23
คลองสามมันเป็นงานบ่ได้แต่ว่าเพราะว่า
ไป
ดูแล้ว
ถ้ามีได้ยินดูแล้วแม่ได้ยินตลอด
แม่ก็บอกจะเห็นตลอดเนาะไม่คือไม่อยากรับปากถ้ารับปากเรา
ย่าน
ผิดค่ะบ่ได้ไป
ย่าน
บ่กล้ารับปากกันบ่เออ
เพราะยันใครรับปากแล้ว
เออมันแน่นอนเนาะ บ่กล้ารับปากหรอก ถ้าเจอหน้าก็แสดงว่าไปแค่นั้น ประมาณ
แถวนี้ก็คือไป
อ๋อ พรุ่งนี้พัทยา
อ้าวปลั๊กไฟเพิ่นรู้แต่แม่แพ้ละตีโอ้ยางออกมาจากไหน
ไม่ผู้ได้เตะเนี่ยผู้ได้เตะอีกอ่ะเมื่อกี้เนี่ยเขาเพิ่งเสียบไปเนี่ย โอ้เขามาเสียบรอบนึงแล้ว
เสียบรอบนึงเพิ่นแน่
เขาเสียบรอบนึงแล้ว ใช่เสียบว่าของเก่าหลุดอีกแล้วพี่น้องสองรอบเลย โอ้ย
ก็ได้พาแม่ไปหอดเที่ยง ไปหอดเที่ยงกับไปหอดยำแรงเลยแล้วก็ใช่ค่ะเพราะนอนเพราะว่าหาของพักบ่ได้ที่แรก หาของพักแล้ว ที่แรกก็ว่าไปกับบ้าน
ก็ ที่หนึ่งพี่น้องที่หนึ่ง ก็ เลิกที่หนึ่งวันนี้เตยลาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ ที่1 20แล้วก็ ตอนนี้ก็กำลังเก็บของอยู่นะครับ น้องมานากำลังเก็บของอยู่นะครับที่เต็นท์นะครับ แม่ๆก็ จะรอไปส่ง นะครับรอไปส่งที่รถน้องมานะนะครับ สักครู่สักครู่ตีหนึ่งกว่าๆวันนี้
ไปแล้วเนาะจ้ะมีพวกก็ต้องไปไปบ่
ไปไหมแม่ขอแม่หน่อยเดี๋ยวลืมไป
เก็บเสื้อ
แม่
ใช่เก็บ
ไป Tanpria ก็ต้องไป
แม่ก็ไปกับแม่ตุ๊กอยู่แล้ว
อันนี้ก็ไปป่ะ
ไปไหนคะ
ไปนู่นละ บ้านแพงน่ะ
ไปปิดวงเหรอคะ
ใช่ ไม่พลาดไม่พลาด
ระวังชน ขอบคุณแม่ๆนะครับ
เอามานะไม่มีใครถือกล้องให้เหรอ
อะไรนะครับ
ไม่มีใครถือกล้องให้
พอดีใช้กล้องหน้า
อ๋อ ไปกล้องหน้ากล้องหน้า
รถอยู่ทางไหนเนาะ
แม่เหรอ
ไปแล้วพี่น้อง น้องมากินนะกันนะ
นี่เหรอทำจริงเหรอ
แสดงว่ามันเฮียน้ำเต็ม
พี่เลมอนนี่เอง
ไม่รถลูกอ่ะ
ทางนี้ครับ
วันนี้มีเสื้อลอยมาหนึ่งตัว นี่ ลอยมาหาเรา
ดีแล้ว
เสื้อลอยมา เสื้อลอยมาใส่เลย
ใช่ไหมใส่เลย
ตัวที่สองเขาแจก
เราไม่ต้องไปขวนขวายเราได้มันก็ได้เอง
ลอยลิ้วมาเลย
โอ้โหโอ้น้องมานะโอ้โหน้องมานะ
ตอนนี้ก็แม่ๆก็ตามหลังต้อยๆนะครับไปส่งน้องมานะ1 2 3 4 5 6นะครับ รวม Tanpria ด้วยก็6นะครับ แม่ๆมาส่ง5 คน5 คนนะครับหลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อยเร็วๆงานหนักงานหนักงานหนักเร็ว หลบงานหนักหน่อยงานหนักมา งานด่วนงานด่วน
เอาแม่ในบ้านพลังรักฝากหอมหมดหลาน
แก้มก็ได้ มึงยังจ้า แม่จินมีชื่ออยู่ในนั่นนะ
ทุกคนเลย
โค้งบรด เห็นสนตาเวนยามเศร้า น้องเอ๋ยเศร้าสายังเงาจับไม่ได้บ่ดีท่านเขาบ่ฮักจะฝืนปีศาจกอกน้ำตา ที่มันหัวออกบึนบึน ไปแล้วเขาโค้งบ่คืนอย่าฝืนให้เสียเวลา
อย่าห้ามน้องขออายจ้า เมื่อนี้ขอขาดผ้าเขา ทำโทษหัวใจเน่าเน่า ที่หักเขาบ่เหมือนตา อดตาอยู่ผู้เดียวให้คนอื่นสมน้ำหน้า เอาหมอนข้างต้องน้ำตาเพื่อว่ามันสิดีขึ้น
ให้เตือนจากฝันที่มันบ่ดี คือไปสมิน
เอาสมิก่อนวะ
ลืมตาสักทีอย่าไปสนเพราะยายหลอดเบ้าพื้น ลุกออกจากห้องมากินข้าวเบาลูกเบาตื่น ถ้าหากใจยังสะอื้นอายสิขอยืนเช็ดน้ำตา
ฟ้ามืดกะคงบ่โดน
เห็นสนตะเวนยาม
เศร้า
สีโล
อันนี้
สีโลความลำความเก่าให้
ให้โอกาสอายเบิ่งใจ
เอาไปสมีก่อนน่าจะเพิ่งร้องจบ ไปสอบเพลงไปหนักชนะหนองมาเด้อ
แต่อันตะคิ้วกินไหม
คือนานมาแท้
รอคู่เอกก่อน
แบบนี้แบบไห้ไม่ได้ เครียดมาก
เกือบไห้น้ำตาตกปักปักแบบขึ้นหน่อยแล้ว หายำใดก็ได้คำตอบคือเก่า
ว่าอายุกับเขากับน้องบ่ได้
แม่ติ๋มแล้วก็ถ่าแล้ว
ซ้ำนี่ก็
สมีก็เด้อ
แม่กลับแล้วนะ
โอ้ยขอบพระคุณหลายๆค่ะมากอดกันก่อน
เพราะว่าอันนี้ฝากแม่พลังรักทุกคน
ขอบคุณครับขอบคุณครับมากอดกันไปก่อน กอดกันก่อนแล้วเราเห็น
เอาแม่จินนี่จอด
กันลูกกับแม่ผิดกันเหรอหรือยังไงวะ
ค่ะเดินทางปลอดภัยนะ
ขอบคุณนะครับแม่ขอบคุณนะครับ
แม่หันไปแล้วหนึ่ง
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับโอเคครับ นะขอตัว ขึ้นรถอยู่ตรงนี้เองค่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต ไม่มีมวลเฮาแห้งมือนี่ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ
ครับบ๊ายบายครับ
แป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับครับครับเจอกัน
ขอบคุณปลอดภัยได้
ลงเจอกันนะ ไปเข้ามาแซ่บเลย
แค่ท้าน้องเลยเป็นตรงใกล้สุด อยากกิน 20ไปที่ต่อมา ต่อสอง
บายบาย
ไปกินของน้ำผมบ้านผมก็ได้ เนาะ